ใช่
ครับไอ้ลูก
เต้ยเดี๋ยวเต้ยใส่รองเท้า
ถ้าไม่สควอตอย่าให้วิ่งเก็บเส้นนะ
เล่นลงไป
เห็นคนเยอะแล้วนี่ครับเออ
เล่นได้ไม่เป็นไร
ไปเรื่องของรางวัลข้างหลังมีถุงเท้ามีหมวกครับเลือกได้ตุ๊กตาก็มีนะ
เล่นกันเองสนุกสนาน
เฮ้ยอย่างนี้มันจัดทุกปีเนาะ
สควอตเนี่ยผู้หญิงเนี่ย
ใช่ไหม
ดูคลึกครื้นดีนะครับเออ
ทุกปีอยู่แล้ว ทุกคืนโอ้โหหลาย
ไปลงไปต่อแถวใหม่ครับ
หลายทั่วชลบุรีมานี่หมด
เดี๋ยวให้เต้ยเป็น
ขอบัสตรงนั้นอีกลูกหนึ่ง
แล้วไม่ชวนโดมมา
มีลูกบัสเหลือไหมขอบัสหน่อยไม่ลงต่อแถวใหม่
ติดงานอีก โดมติดงานอีก
ได้เบอร์6 ก็ได้ครับเบอร์6ก็ได้สควอตผู้ชายโอ้โห เปเตอร์วิดพื้น
โอ้สวยว่ะ
เออ
เออยู่นี่ป่ะ เอก็อยู่เมืองชนอยู่แล้วไอ้นายก็มาได้อยู่แล้วโอ้ใช่
ไม่ลง เอาแล้วโอ้โห
ผมมาคิดไว้แต่คือไปมาตัวเราไม่กล้าบอกเขาเพราะเรารู้สึกว่ามันเหมือนลำบากคนอื่น
แข็งครับแข็งเอาใครอยากชุดมาเอามาซิเตอร์เอา เต็มปากเลยลูก
เอาอย่างเงี้ยแม่งมัน
เตอร์สู้เตอ
ได้สบายกันทั่วไปหมด
ร์ไม่ลงครับเอาต่อไป
ในกลางแม่รามพัทยาแต่มันมาทุกปีไง
เอาผู้ชายวิดพื้น
ชวนมันแล้วมันก็มาทุกปี
วิดอีกทีหนึ่งมองไม่เห็น
แค่บอกว่ามันมาแค่นั้นจบ นะมาของอะไรใหญ่
เออดี
พวกเราไม่รู้ไงถ้ามีอ่ะเดี๋ยว
โอ้โหตา
บอก
ปีหน้าแหละ
ดี
ปีนี้
ขึ้นมาเร็ว
ยากอยู่แล้ว
เร็วรางวัลยังเหลืออีกเพียบ
มาอยู่เอ้า ยังครบยังเพื่อนอยู่ไหนอ่ะอ๋อ
ซุ้มนู้นไม่ใช่เหรอ
เออ
เด็กดูไม่ใช่เหรอ
ต่อเลยเฟิร์สยิงลงเอารางวัลเลยครับเลือกตามใจชอบ
มาแล้วมา เรื่องอะไร
ไปคนละชิ้นนะไม่หยิบแล้วหยิบเลย
ได้ไร ได้คน เผื่อได้ของเอาไปดิ
ไปเล่นยังไปชุดยังอ่ะ ไปดิก็ไปชุดดิ
ไปดิเอาไปบอกเพื่อนชุดบาสก่อนค่อยไป
ไปดิ อีก10 นาทีไม่ยากหรอก ไปของบานเลย
ไปต่อใหม่ครับ
สปอนเซอร์เยอะเหรอ ไปดูดีอะไรตุ๊กตา
แหมมาลงเฟซไปบอกกันทีแม่งมากันมาหมดช็อกกี้เค้กแม่งเอา
โอ้
ครับ
มายก
ว่าวเองไปวิ่งเก็บเส้นเลยดีไหมเนี่ยฮะ
ไอ้ปั้มอ่ะเจ้าของของพี่เค้ก
เออ
บุรีสควอตยังครับบุรี
ทีมผมไง
เป็นพื้นยังโอเคเยี่ยมมากครับ
นั่งอยู่ในซุ้มนั่งรอ
ถ้า
โอ้ยังไม่ลงเลยเนี่ย
เบียร์ บอกมันจะกิน
ดีคนยุค
ไปกินนู่นไปกินไกลๆ
ไม่ลงแล้วครับผู้หญิงสควอตด้วยนะสควอตยัง
ที่ผมจอดรถเนี่ยเกือบปากซอยแล้วเนี่ย
มันก็แม่
มันมากันขับรถกันมาหมดเลย
โอ้ตาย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 
โอ้
แต่เดี๋ยวเด็กๆกลับก็เหลือแค่นั้นเบียร์ซื้อมา10 ลัง
ไง
วัน
เกือบลงครับ
ไหนไม่ใช่
วันนี้อยู่ยาว
พี่พื้นยัง พี่พื้นยัง
ปกติแล้วเคหะที่นี่เนี่ยมันเยอะเหมือนบ้านบึงไหม
อ๋อโอเค
ไม่เยอะคน
ไม่ลงครับ
33
เออเหมือนกัน
ไม่ลง
เดี๋ยวเบียดมาเดี๋ยวเบียดมาเดี๋ยวเบียดมาเดี๋ยวให้น้องนั่งหลัง
โอ้ลงครับเป็นเรื่องรางวัลเป็นเรื่องรางวัลตุ๊กตาก็ได้นะตุ๊กตาก็มีนะ
ติ้นคนไหนมา
ถุงเท้าก็ได้ เรียบร้อยครับยิงลงอีกแล้วเยี่ยมมาก
ระวัง อย่าขี้ขโมยด้วย
ขึ้นแล้วเนี่ย
นั่งตักตรงนี้นะ
รู้เรื่องว่า
จริงเปล่า
แล้วให้ทำไงอ่ะ
ผมไม่อยากขี้ขโมยด้วยมึงต้องระวัง
ไม่เห็นเลยภูมิ
เอาไปให้เลือกมา วิ่งไปยิงก่อน
ยิงก่อนก็ได้มันอย่าง
รอคนเยอะโอ้โห
กระเป๋าใหญ่ยังกระเป๋าใหญ่ยัง
อ๋อเนี่ย
เออเนี่ยต่อแถวยาวไป
คิว
มาเป็นคนมาอะไรเรียกเพื่อนมา
มีพื้นยัง
แม่
ขออีกทีหนึ่ง ไม่เห็นมาวิ่งใกล้ๆมาวิ่งใกล้ๆไม่เห็นเลย
ต่อคิวยาว
มาสปอตใกล้ๆ
ถ้าแม่เขาก็ตามกลับแล้ว
รอบหน้าเดี๋ยว
อ่ะลูก
เอาที่ค่อนมา
มีเยอะไปลูก
ส่งมันมาเดี๋ยวก็บอกมันก็บอกในกลุ่มยังไง บอกในกลุ่ม
เดี๋ยวบอกไปก่อนมีป่ะถ้าไม่มีเดี๋ยวค่อยย้ายคนอื่น
มีคนมาแทนได้
นี่ผมบอก
เก่งกับว่าวจริงว่ะ
กันแค่อาทิตย์เดียวเองนะ
ใช่
ที่มาวางกันบอกกันแค่อาทิตย์เดียว
ไม่ต้องไปมากหรอกมีก้อนหน่อยเดี๋ยวเรียกไอ้เต้ยเต้ยก็มาเนี่ยอยู่ทีมนี้ใช่ไหมเดี๋ยวเต้ยเดี๋ยวไอ้โดก็มา
โอ้ยรางวัลยังมีเยอะนะครับใครอยากมาต่อชุดได้เลยนะครับ
อะไร เอาไปมาแล้วไม่ต้องแล้วเพื่อนมาแล้วมั้ง มาแล้ว ดี
สวัสดีค่ะ
โอเค เดี๋ยวรอบหน้ามาใหม่ไม่ลงนะครับยังไม่ลง
ขอบคุณครับเด็กๆขอบคุณครับ
กระเป๋ารางวัลใหญ่กระเป๋ารางวัลใหญ่เอาของรางวัลเล็กๆไปก่อน
ผมครับ
ตาแจกเพียบ
ไปกลับไปเรียนแล้ว
ต้องมาลงป่าไปเรื่องของรางวัลได้เลย โอ้โหแรงเลย โอเควิดพื้นเยอะแล้วแต่ตั้งแต่คนนี้ตั้งแต่บอลปั่นจิ้งหรีด ปั่นจิ้งหรีด5 รอบหมุน ให้ถึงพื้นด้วย2 3 4 5โอเคเอา ปั่นยังคนนี้ ใกล้ๆก่อนเข้ามาปั่นแล้วเหรอ ไปชุด เดี๋ยวอย่าเพิ่งปั่นมารอให้พี่เต๋ดูก่อน
เหนื่อยไหมพี่นุ่น
โอ้ตาย
เหนื่อยไหม
ไม่ค่อยนิดนึง
นิดนึง
ปั่นยัง
ดูกล้าเล่นขึ้นเยอะเลย
ปั่นยัง รอก่อนอย่าเพิ่งปั่น
ตั้งแต่ลูกอันนั้นที่น้องเข้ามาแล้วชนแล้วกันเข่าชน
โอ้โห หมุนก้ม
เจ็บเข่าเหรอ
หมุนหนึ่งก้มหน่อย
ใช่
เข่า
สิเรา
เข่าน้องกระแทก
เข่าชนกัน
กางแขนเออ2
อ๋อ
เจ็บข้างหลัง
3 4 5
อ๋อ
มันแค่ขับ
สุด ปั่นยังครับไหนขอหนึ่งรอบ
ต้องเก่งให้ทัน
โอเคใช้ได้
ไม่คิดว่าน้องจะเข้าพืบมา
เก่งให้ทัน
28 รอบคนหน้า
เป็นครั้งแรกที่กลับมาเล่น
กลับมาแข่งใช่ไหม
ใช่
นี่รายการแรกที่แบบกลับมาแข่งเลยว่าหลังจากแบบ
ใช่ใช่ที่บึงก็ไม่ค่อยได้เล่นเพิ่งจะเนี่ยมาเล่นวันนี้แหละ
5 รอบ ปั่นเอา
ก็ผมเห็นเล่นที่บึงอยู่นะ
นิ้วจิ้มพื้นนิ้วจิ้มพื้น
เล่นแค่ตอนนั้นที่เจอหมอ
ใช่ไหมแต่ว่ามันไม่ค่อยแบบที่มันแข่ง
ใช่
มันคนละ feel ป่ะ
เนี่ยแล้วก็หายไปเลยก็เพิ่งกลับมา
แกล้งเด็กที่มันสนุกจริงไหม
เออ
นานๆที
ดูแล้วสุดยอด พี่หนึ่งเขายังชื่นชมอยู่เลย แขนหักนั่นนะคนนั้นแขนหักนะ
เก็บบาสด้วยปั่นจิ้งหรีดรอเลยปั่นจิ้งหรีดรอเลย
ไม่รู้ว่าชี้เป้าหรือว่า ชื่นชมไม่รู้
จับหูด้วยจับหูด้วย ลงแล้วไปเอาของรางวัล
อันนี้แข่ง3-3พี่นุ่นก็เปลี่ยนเป็นตัวเปลี่ยนปะ อ๋อ
ได้ปะ น้องชวนไปแข่ง
พี่ว่าพี่นุ่นแข่งหัก
โลปั่นยังเนี่ย ปั่นจิ้งหรีดยัง ไม่เห็นหอยทีที่เฟิร์สปั่นจิ้งหรีดทำไง หนึ่งสองสามโอเค3รอบพอใช้ได้หมุน ไหนหันหู นิ้วจิ้มพื้นดินิ้วจิ้มพื้น ถ้าปั่นได้เห็นดิ โอเค ปั่นบอลปั่น เฮ้ยโอ้โหเกือบมาบอลชุด เตอร์ปั่นต่อเลยครับ เตอร์มา เอาก้าวเอามือจับหูได้ก้าวโอเค เอ๊บแหม เวลา โอ้รางวัลยังเหลืออยู่นะครับถุงเท้าก็ยังมีนะครับ แม่ โอ้ลงแล้วครับพุทธิครับน้องเล็กเรา ไปดูเลยถุงเท้าหรืออะไรเลือกได้เลยนะครับ จริงหลีจริงเว้ย เฮ้ยโอ้โห แม่นขนาดนี้ รางวัลใหญ่ดีกว่ารางวัลใหญ่ใครอยากได้รางวัลใหญ่ยิง3แต้ม ใครอยากได้รางวัลใหญ่ไปต่อแถวหมุนปัดจิ้งหรีด เลือกยิงได้เลยใครยิงลูกโทษได้รางวัลเล็กรางวัลเล็กอยู่ด้านหลัง เอาเลย ไม่ลงใบไผ่ นี่ครับมีเสื้อจากคาท่าแจกด้วยนะครับรางวัลใหญ่มี3รางวัลนะยิง3คะแนน ปั่นจิ้งหรีดก่อนด้วยนะ5ที เพราะต่อแถวอยู่นี่ไงไม่เห็นหรอไปต่อแถว ไง มาต่อไปแถวจะมารัดคิวได้ไง <laughs> ไปรับรางวัลข้างหลังครับตุ๊กตาก็ยังมี ชุด3คะแนนก็ได้นะชุด3คะแนนก็ได้นะใครอยากลุ้นรางวัลใหญ่ ไม่ลงครับ ยิง3ไหมยิง3ไหมมีแจกกระเป๋าเลยนะลูกค้าด้วยเสื้อ3รางวัลนะ โอ้โหตั้งใจเลยมากครับ แอบซ้อมอยู่โรงเรียนจรัญสมุทรนะเนี่ย ยิง3ได้เลยนะปัดก่อนนะ5ที เฮ้ยลงเลยอ๋อ ปึ๊บ ไอโนยิงสามไอโน รางวัลเล็กยังมันไม่มีเลยเหลือตุ๊กตาอยู่ โอเคตุ๊กตายังมีอยู่นะ ปึ๊บลงแล้ว ไปเอาตุ๊กตา
ครับ ชนะสอง วันนี้
สามแต้มมีสามนะครับสามแต้มปึ๊บ
เอกอะครับ
ไม่ได้ไปเลยครับ
โอเค
ตื่น
อ๋อเหรอ
อ้าว
ไม่ไหว
ปั่นยังปั่นจิ้งหรีดยังปั่นจิ้งหรีดก่อน
ผมก็ไปแค่ แมตช์เดียวเอง
หมุน เสร็จแน่ครับ
ไม่แค่ไปเล่นธรรมดาพี่ไม่ได้ไปเลย
ต้นจะตี เตะไหมเนี่ยแกงลุก
ตื่นไม่ไหวมันตื่นนะแต่มัน
โอ้โหลูกหวานลูกเอาลูกหวานใส่ มีสารวัตรครับ
เล่นกับเขาไหมครับนี่
เล่นมั้งยังไม่รู้ว่าอยู่ทีมไหนเลย
เกือบไปครับ โอเคครับ โอเค จุดไหนก็ได้นะ3คะแนนอ่ะ โอ้โห เกือบครับ เอา2ก็ได้3ก็ได้นะแล้วแต่ครับ ไปปั่นรอเลยคนต่อไปรอเลย รอเลย ปึ๊บ ชูต่อชูต่อ เฮ้ยลงแม่ ไปฮาร์ดเบอร์6ไป ง่ายกว่าเดิม ฮาร์ด เอาไหนดีครับเอาไหนดี เอาลูกไม้กระเป๋าหรือเสื้อ โอเค ลูกกระเป๋าแล้ว เอาลูกไม้หรือเสื้อลูกไม้หรือเสื้อ เอาเสื้อ มาหรือลูกบาส เอาลูกบาสเหรอเอาลูกบาสเจนเอาเสื้อหรือเอาลูก น้องอยากแลก โอเคครับ เอายังเหลือนะตุ๊กตายังเหลือใช่ไหมเนี่ยตุ๊กตา ตุ๊กตาเหลือ
ป๊อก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 ถ้าได้ยินเสียงนี้แล้วป๊อกไปที่โต๊ะกรรมการด้วยป๊อก
พี่ไปเวลาไม่เดินน่ะ
เหลือระวังเล็กอยู่ครับ ใช่ครับ อันนั้นคือที่รัดน่องของคาท่าครับ ที่รัดขาของคาท่าครับ ที่รัดขา ครับชูทุกคนได้เลย มีนิดนึงครับ
อืมใช่เหมือนกัน
ต้องนะครับ มีตุ๊กตาแล้วครับ เอกมาตุ๊กตาหรือจะเอา เดี๋ยวพี่แจก
นี่หนูเอามา
ของรางวัลยังมีนะครับสาวๆเด็กๆเอาบูเด็กอีกนะครับใครแข่งเสร็จแล้วก็มาชุดได้ของรางวัลอีกเพียบนะตุ๊กตามีประมาณ278ตัว มารับของรางวัลเลยลูกเลือกตุ๊กตาเลย ไม่เบื่อบาดจิ้งหรีดแล้วเป็นกระโดดตบเอาแล้วกันกระโดด10 ที กระโดดให้มันได้ยินเสียงตบมือด้วยนะ ไม่เอาให้มันได้ยินเสียงตบมือด้วย โอเค อ้าว10แล้วมาก่อนเลย9มาอ้าว9มาเร็ว ชุดก่อนเลย ใครรู้ว่าจะเอาตบชุดเนี่ยกระโดดตบ10 ทีด้วย กระโดดตบ10 ทีรอ